เป็นปีกระต่ายของหนุ่ม วินเมธวินมากพี่ต้น เพราะว่าไม่นานมานี้เพิ่งเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะแบบถูกประกาศให้เป็น brand ambassador นะคะของแบรนด์หรูอย่าง Prada โอ้ยเรียกว่าโอ้ยเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของแฟนๆหลายคนเลยนะคะ
โอ้
แต่เรื่องราวดีๆ ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ มีการแบบให้ทาง GMMTV มีการออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วว่าวินนะคะ เตรียมเดินทางไปจัดแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกนะคะ ที่จาการ์ตานะคะ กับ งานที่ชื่อว่า Win First Solo Fan Meeting นะคะ in Jakarta โอ้เรียกว่าแบบความพิเศษครั้งนี้คือจัดเต็ม ซึ่งสถานที่ดังกล่าวนะคะ เป็นสถานที่ที่จัดงาน F4 ด้วยนะ ที่ก่อนหน้านี้แบบแก๊งเขาแบบไปจัดงานกันวินก็จะจัดที่นี่ด้วยนะคะ ก็งานนะคะจะมีขึ้นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้นะคะ แฟนๆ เตรียมปักวันกดบัตรได้เลย วันที่ 17 มกราคมนี้เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไป
โอ้
พอแบบทางค่ายมีการประกาศปุ๊บ แน่นอนว่าแฟนคลับดีใจมาก เพราะแบบเป็นแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกของวิน แถมจะบินออกไปนอกประเทศด้วยนะคะ
ครับ
เลยทำให้แฮชแท็กนะคะ Win First Fan Meeting จาการ์ตานะคะเป็นแบบมีแบบตัวย่อเนาะขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งทันทีเลย โอ้เรียกว่าแบบเป็นแฟนหลายคนน่าจะอิจฉาพี่สาวอินโดกันสุดฤทธิ์เลย เพราะแบบเปิดไปปุ๊บก็บินไปนู่นเลย
อืม
เอาเป็นว่าแบบ ใครมีแรงมีกระซับ สามารถสู้ไหวก็สู้ค่ะ เรามันเลือดนักสู้
กดบัตรกันได้
กดบัตรสู้เขา
แล้วก็บินข้ามไปดูกันได้
ให้บินข้ามไปดูเลยจองตั๋วนะวันนี้เลย บัตรยังไม่ได้ไม่เป็นไรจองตั๋วไว้ก่อน ดีไหม
แต้วพร้อมไหม
โอ้ต้องลางานว่าแต่เขาจะให้ลาหรือเปล่า
<laughs> อ่า
เดี๋ยวขอเปิดดูกระเป๋าตังค์ได้ไหม
แต่ว่าช่วงเดือนมกรากลางเดือนมีหลายคนมากนะที่จะเปิดบัตรขายบัตรกันนะ
เยอะ เยอะมากเลย ตอนนี้คือแบบเชื่อว่าถ้าเกิดใครแบบอยู่หลายด้อมหลายติงน่าจะแบบเงินนี่น่าจะแบบหาเริ่มไม่ทันแล้ว
อ่า
กดบัตรเดือนนี้กันเยอะมาก
ต้องติดตาม
เรียกว่าแบบ จริงโหสู้กันสุดฤทธิ์เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แฟนคลับทุกคนค่ะ
อ่า อ่า
เราจะสู้ไปด้วยกัน
อ่า